วัสดีกับเช้าวันอาทิตย์นะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะแม่ๆฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นำเด้อ ใครรอสายด่วนนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด1เพื่อเปิดการมองเห็นเพจครับด่วนเลย ด่วนครับด่วนด่วนเลยครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้เมกด้วยนะยินดีต้อนรับสู่เพจไม้เอกลูกเจ้าพญาในรายการนะครับ89เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์1แชร์2แชร์ฝากแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญการแชร์ไม่ผิดกฎหมายไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันนะวันนี้เข้ามาแล้วใครอยากได้สายด่วนกดไลค์กดแชร์ไปก่อนนะครับใครแชร์ได้แชร์ด้วยนะครับ <coughs> ยิ่งแชร์ยิ่งได้บุญนะวันนี้ใครกดไลค์กดแชร์ขอให้ถูก3ตัวตรงนะขอให้เรามีโชคมีลาภร่วมกันนี่ผมมั่นใจว่ารถแตกมันแตกเท่เลยเพราะว่าฟาดเคราะห์ออกรถมาได้ซี่มือรถถลอกแล้วไหมแต่ว่าคนมันบ่เป็นอย่างดอก ผมจะเอาให้ดูของเก่าก่อนนะครับใครที่เพิ่งมาติดตามอันนี้คือ ที่ให้ไปแล้วนะครับนี่ ยุใส่วะ มือนี่นะฟาดเคราะห์ รัฐบาลเราให้53ดูดิมันมาออกธกส.แล้วครับแต่ผมว่าออกบ่ตั้งกันดอกเอามาเบิ้ง นี่คือชุด วันนี้ มั่นใจในชุดนี้ครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหน ผมบอกเลยนะวันนี้ผมชอบ5ไม่ชอบ9แต่เมื่อกี้ธกส.ออก953กับ94วันนี้9กับ5มันแรงแต่มันมีเลขอีกตัวหนึ่งที่มันเป็นเลขม้ามืด เอาลองแคปไปดูครับมี57 58นี่57 58 59 37อัดไป51แล้วก็38 3ตัว357 583 15 157แล้วอันนี้คือเลขเด่น4ตัวมาตัวหนึ่ง ปึ๊บ แล้ววันนี้เดี๋ยวจะคัดให้ครับ ทันอยู่ทันอยู่ ถ้าอยากซื้อ5ถ้าอยากเล่น5มือนี่ ถ้าไผ่บ่อยากลูดวิ่งครับวันนี้วิ่ง5ได้ตังค์ เพราะ ผมทำลงใน คลิปเลียวก็ดีในช่องต่อตอก็ดีแอปดำก็ดีวันนี้สีมงคลคือสีเขียวนะครับ เดี๋ยวจะวงสีเขียวให้ เลขที่น่าลงทุนวันนี้สำหรับ5จะมี50 51 53นี่ครับ อันนี้คือที่น่าลงทุนสีเขียวครับ วันนี้คือสีเขียวที่วงกลม50 51 53 57 58 59โตเก้าบ่มีโตไหม อ่ะแล้ววันนี้ อันหมดแล้วค่ะให้ไปหลายวันแล้วครับพี่ไม่ซื้อเอง <laughs> แม่บ่ซื้อเองผมช่วยไม่ได้ครับเพราะว่าผมให้ไปก่อนนะผมให้ไปตั้งโดนแล้วเด้ ผมให้ไปตั้งนานแล้วครับไปเบิ้งในคลิปเรียวก็ได้เพราะผมบอกแล้วว่างวดนี้5มันเด่นสุดให้ไปซื้อลอตเตอรี่57 58 59มักแหง51 53ผมลงคลิปไปตั้งหลายมื้อแล้วเด้ แล้วเมื่อวานนี้ผมก็มาย้ำให้ครับ มันสิเป็นจังซี่ล่ะคนเฮานะเวลาบอกไปแล้วบ่ซื้อสิมาซื้อตอนที่หวยมันซีอัน <laughs> อีหลี แล้วมันจะมีเลขม้ามืดวันนี้บ่เขียนแล้วเพราะว่ามันเมื่อย วันนี้เลขม้ามืด0มื้อนี้0แห่งมันสิมี0บ่ มันเป็นไปได้นะครับที่มันน่าจะมี0เพราะว่า ก่อนที่ผมสิมาไล่นี่ผมเบิ้งสถิติมาแล้ว ศูนย์มันมาติดกันประมาณ4หางวดสำหรับหวยวันอาทิตย์เด้ เป็นไปได้ครับที่ศูนย์จะมา เพราะแล้วมื้อนี้ก็ศูนย์นำ รถก็ถลอกนำมื้อนี้เอ้าป้ายทะเบียนครับเสียเบิง ฟาดเคราะห์เด้อมื้อนี้ฟาดเคราะห์เว้าเลยฟาดเคราะห์ มื้อนี้มาแท้ๆแต่ว่าทะเบียนรถผมบ่ฮู้สิมาบ่มาอันนี้บ่ฮู้คือกัน อ่ะ อันนี้ทะเบียนรถ6717เอ้ยบ่แม่น6716ครับวิ่ง5ตัวเดียวเพราะว่าผมให้เด่น5กับ3ผมก็มั่นใจในชุดสีแดงนั่นละ สามารถสายด่วนก็มั่นใจว่ามั่นใจเพราะว่าฟาดเคราะห์นำมื้อนี้นะผมว่าจังใด ก็มา แต่มันจะมีเลขธูปที่ผมไปขอปู่ย่าเมื่อวานนะครับเป็นศาลเก่าแล้วธูปมันแตกหมดเลยฟังดีๆเด้อแต่ว่าผมไม่ได้ตัดเด้เพราะว่า อันนี้ก็ดวงไผ่ดวงมันแต่ผมบอกแล้วว่าธูปแตกหมดเลยเหลือตัวเดียวก็คือเลข9เดี๋ยวผมจะให้เบิ้ง เลขตัวนี้ก็คือ พิมพ์ขึ้นมาดีกว่า829พิมพ์มาครับ อันนี้เลขธูปที่มันแตกนะ829ธูปแตกไม่แน่ อาจจะไม่แตกในนี้ครับแต่ว่ามันอาจสิแตก ในชุด เพราะว่าเมื่อคืนนี้รถก็ต่ำรถบ่ต่ำดอกรถขูดเลยแล้วขูดกับไอ้นี่นะว่าวละศูนย์ ผมว่ามื้อนี้สิมีศูนย์วะ <laughs> นี่ขูดกับอันนี้เลยไหมเอาทะเบียนรถ แต่ทะเบียนรถน่ะไผมักก็ซื้อเด้อไผบ่มักก็ปล่อยผ่าน เป็นป้ายแดงแต่ว่ามันออกทุกปีเด้ คันออกรถมานะ อ่ะนี่คือสายด่วน ในห้องลงแล้วบ่ รถซ่อมได้ครับแต่ว่าถ้าคนซ่อมไม่ได้ <laughs> แอดมินลงแล้วทีอ่ะ วันนี้ครับสายด่วนรัฐบาลไทยนะครับถ้าแม่แม่พี่ๆอยากวิ่งวันนี้ฟัน5ตัวเดียวธกส.ออก95394นะครับวันนี้ชุดนี้ถ้าอยากจับ ใครแม่นๆเอาไปจับ3ตัวเอานะครับ แล้วก็อันนี้มั่นใจชุดนี้เห่ง แล้ววันนี้นะ อันนี้คือสำหรับคนงบน้อยที่แบบว่าไม่อยากเล่นเลขอื่นเลยอยากตามเลขผมอย่างเดียวหรือว่าชอบ5คัดมาให้แล้วมีตามนี้เลย ตามนี้เลยนะที่ผมวงกลมมี50 51 53 57 58 59นะครับ ส่วนเลขม้ามืดวันนี้คือเลข0นี่คือสายด่วนรัฐบาล อยู่ไสวะ อ่ะแคปครับ เมื่อกี้นี้แม่แม่พิมพ์กันแล้วนะครับ829นั้นคือเลขทูปที่มันแตกแต่วันนี้เน้นให้เห็นไหมมีแต่0ถ้าวันนี้มี0ให้มีขอให้ออก70 50แล้วก็30ตรงใจใครไหม30นี่ออกบ่อยแห่ง เพราะว่าวันนี้ทำไมถึงให้เด่นทำไมถึงให้50กับ30ก็ไม่ต้องไปจับหลายเพราะว่าผมให้เด่น5กับ3ก็จับ30กับ50เลยส่วนตัวนี้70วันนี้จะเบิ้ลไหม ไม่น่าเบิ้ลเพราะถ้าซี่มานะถ้าซี่มี0น่าจะมี0ครับแล้วก็159 829เป็นเลขทูปอันนี้570ผมว่ามันซีย้อนงวดที่แล้ว เดี๋ยวผมที่เราสู้สัญจรไม่ได้เดี๋ยวผมเอาให้ดู มีความรู้สึกว่าเลขมันซีย้อน เบิ้งดีๆแล้วอันนี้ของเก่ามันซีย้อนชุดนี้ ผมว่ามันซีย้อนชุดนี้ล่ะแต่ว่า ผมก็เลยนี่ล่ะ50กับ70อันนี้เป็นของงวดที่แล้วเด้บ่แม่นงวดนี้เด้เบิ้งดีๆแล้วมือวันที่1อันนี้ของเก่า นี่ล่ะ แต่ว่ามื้อนี้ผมมักศูนย์บ่ฮู้คือกัน อยู่ๆก็มัก แต่ว่า นี่ครับเน้นตัวเดียวเลยถ้าไผสิเน้นหา3นี่ดอกจันไว้แล้ว โอเคไปแล้วขอให้โชคดีนะไปซื้อเด้อก่อนที่เจ้ามือจะอั้น <laughs> ขอให้โชคดีเด้อแล้วก็ฟาดเคราะห์แล้วก็ส่วนเลข อัน อีหยังเลขรถนะ6716นะครับใครจะเล่นก็เล่นนะครับใครจะไม่เล่นก็แล้วแต่แต่วันนี้มั่นใจในชุดนะครับสีแดงแล้วก็สายด่วนนี่แหละ